ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
มึงจะเอาคืนไหม ถ้าเป็นกูนะ มึงไม่ต้องยึด40,000 ล้านยึด40,000 บาทกูเอาคืนแล้วเฮียไม่ต้อง 40,000 ล้านหรอก
คือคุณลุงคิดว่าทักษิณจะเอาคืนแน่ๆใช่ไหมครับ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่พูดอย่างนั้น
ก็พูดอย่างนี้
เดี๋ยวลุงเขาซวยเดี๋ยวลุงเขาซวย
กูสมมติไงเดี๋ยวทักษิณว่าไอ้ห่า
แม่ โอเค
อาจารย์สมศักดิ์เพิ่ม
เอ้ย กูสาบอกมึงความลับสืบมาบอกในที่แจ้งอีก
ลองยกแบบรูปธรรมนะเราลองดูประเด็นสำคัญสำคัญเรื่องการยกเลิกสถาบันเช่นเลิกรัฐธรรมนูญหมวดกษัตริย์โดยเฉพาะมาตรา8ยกเลิก 112 ยกเลิกพรบทรัพย์สินถ้าถามว่าประเด็นเหล่านี้ทักษิณมีเป้าหมายไหมคำตอบคือไม่
ไอ้ประเภทรู้น้อยพูดมากกันแหละ
ทักษิณไม่เคยแตะตรงนี้เลยนะ
ไม่มี
ตอนไทยรักไทยหรือว่าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลไม่เคยแตะเลยนะเรื่องนี้
ก็คือ priority หลักไม่ใช่เรื่องนี้นะ
มันเป็นไปไม่ได้ไอ้ทฤษฎีกรรมชี้ที่สมศักดิ์มึงเรียนนะไอ้สมศักดิ์ <laughs> มึงฟังดีๆนะ ไอ้รัฐซ้อนรัฐ deep state มึงไปอ่านให้เข้าใจนะ deep state คืออะไร deep state คือกลไกอำนาจรัฐมันซ้อนกันอยู่อำนาจรัฐที่แท้จริงมันอยู่ในมือใครมึงไม่รู้หรอวะ มึงสอนภาษาสอนภาษาส้นตีน
หมายถึงว่าระบบเนี้ยจริงๆเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีระบบที่มันซ้อนอยู่ข้างบนก่อน
ระบบนี่นะมันให้มึงเลือกตั้งเล่นๆมึงบอกว่าจะไม่แก้หนึ่งกูถามมึงนะ
หรือไง
ยึดอำนาจนะยึดอำนาจเอาภูมิพลมายิงเป้าเลยจริงไหมมันผิด113อ่ะ
ให้อำนาจเขาเหรอ
กูถามมึงย้าย วันนี้สุกำพลสุวรรณทัศน์นะ สุกำพลกำลังโดนคดีย้ายอะไรก็ไม่รู้ สุกำพลเป็นคนที่ทักษิณจะตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศแล้วก็ไม่ได้เป็น เอาชลิตวาสุขมาเป็นส่งไป53วันไอ้บอร์ดเอ้ไม่ใช่ไอ้เปรมไม่ยอมเซ็น53วันไม่เซ็นนะแล้วส่งชลิตมาชลิตซึ่งเป็นคนของเจ้าเป็นศัตรูกับทักษิณนะ ทักษิณยังตั้งผบ.ทหารอากาศยังไม่ได้เลย ยิ่งลักษณ์ย้ายชุนเปลี่ยนสีคนเดียวยังย้ายไม่ได้มึงจะไปคิด กูถามง่ายๆนะ แก้รัฐธรรมนูญเอาสวมาจากการเลือกตั้งยังไม่ได้เลย มึงจะคิดไปแก้พรบมึงอ้าปากคนเข้าไปด่าว่า ไอ้สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ ไม่ยอมรับนิติราษฎร์112ฮะ นิติราษฎร์รวบรวมรายชื่อ 2-3 หมื่นรายชื่อ ไปขอแก้ไข112สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ไม่กล้าบรรจุ เพราะอะไรครับเพราะทุกคนรู้ว่าอำนาจจริงๆมันอยู่ในมือทหารอยู่ในมือเจ้า
กลัวเก้าอี้หายกลัวเก้าอี้หายบรรจุไม่ได้เรื่อง 112 เดี๋ยวเก้าอี้หายชิบหายทั้งพรรคเลยเนี่ยชิบหายทั้งพรรคแต่มันไม่ใช่การสู้ในระบบรูปแบบที่ลุงต้องการคือ
ไม่ใช่หรอก ชิบหายทั้งพรรคเลย มึงก็ไปสู้ดิมึงไปสมัครแล้วมึงสู้
ที่จะแปลงระบอบไง แล้วลุงจะกลัวความชิบหายของพรรคที่ไปสู้ในรูปแบบนั้นได้ยังไง
ไอ้ มึงพูดแบบฮะ
ถ้าลุงไม่ได้สู้แบบรูปแบบพรรค
ผมถึงบอกว่าไงสู้แบบทักษิณเนี่ยมันก็สู้อย่างนี้ คือเป็นหน้าที่ของประชาชนครับที่ต้องมาล้มระบอบนี้ แล้วนักการเมืองมันจะเข้ามาเอง ทักษิณเป็นแค่นักการเมืองเป็นแค่นักธุรกิจ
คือทำไมต้องให้ประชาชนไปเปลืองตัวในเมื่อนักการเมืองไม่ยอมเปลืองตัวบ้าง
ประชาชนไม่สู้กับช่างแม่มันดิ
นักการเมืองไม่เคยยอมเปลืองตัวบ้างเลย
มันเป็นนักการเมืองในระบบอย่างนี้
อีลิทนี่มีอิทธิพลกับเรื่องพวกนี้มากกว่าที่ประชาชน
คุณเป็นอีหลีหรือเปล่าคุณเป็นหรือเปล่าไอ้จอมมึงเป็นหรือเปล่าสมศักดิ์เป็นหรือเปล่า
ตัวเล็กๆเข้าไป
มึงต้องนำประชาชนสู้ไม่ใช่ไปบอกคนอื่นเขาสู้ไม่สู้ มึงสู้หรือมึงไม่สู้กูถามมึงคำหนึ่งมึงอย่าไปเสือกเรื่องคนอื่นมึงสู้ไหมไอ้สมศักดิ์ มึงสู้ก็สู้ไม่สู้ก็ไปนะไปไกลๆตีนจบ ทักษิณมาสู้ไม่สู้ช่างแม่มันแล้วมันไม่จำเป็นจะต้องสู้
อันนี้ผมต้องขอ defend อาจารย์สมศักดิ์นิดหน่อยคืออาจารย์สมศักดิ์เขาสู้ตรงนี้มาตลอดนะครับ ไม่มีนักวิชาการตรงไหนที่สู้ตรงนี้เลยมีอาจารย์สมศักดิ์สู้อยู่คนเดียว
คนละเรื่องคนละเรื่องผมว่าพวกปิยบุตรวรเจตน์สู้เยอะกว่าเยอะ
เรื่องกษัตริย์เนี่ย
โอ้ยเขายังไม่ได้แตะถึงเรื่อง112ยังไม่เป็นยกเลิกด้วยซ้ำเป็นแก้ไขอยู่ด้วยซ้ำครับคำนักวิชาการที่ว่าเนี่ยที่ลุงบอก
อาจารย์สมศักดิ์ทำมาตลอดแล้วก็โดนนักวิชาการ
มากกว่า
มึงอย่าเอาไอ้เรื่องอดีตมาพูด
ด้วยกัน ไอ้นี่ตลอด
พูดถึงวันนี้พูดถึงประเด็นนี้
แล้วบอกว่าเขาไม่สู้
พูดถึงประเด็นนี้นะ
เขาก็สู้เหมือนนั้นคุณลุงนั่นแหละ
พูดถึงประเด็นนี้นะมึงทำลายมากกว่ากูไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นนะ ไอ้ผมจะสู้มาตั้งแต่ครับบอกว่าป่าผมไม่เคยพูดถึงนะครับผมพูดถึงปัจจุบันพูดถึงหัวข้อปัจจุบัน พูดถึงหัวข้อปัจจุบันว่ามันยังไงเอายังไง เราพูดถึงว่ามันได้ประโยชน์อะไร ผมถามนะความจำเป็นนะ เอาความจริงๆนะตระกูลชีวัตไม่จำเป็นต้องสู้และเป็นความผิดที่สู้ด้วย ทักษิณบอกขอโทษลูกขอโทษเมียที่มาสู้ ถ้าไม่สู้เลยนะไปถวายเงินแบบซีพีป่านนี้กูสบายไม่ต้องมายุ่ง แล้วป่านนี้เมืองไทยก็เป็นอย่างเดิมครับก็อยู่กันไป ประชาชนไม่มีทักษิณก็ไม่มีเสื้อแดงไม่มีใครจะสู้ก็คือจบรัฐบาลยึดก็ยึดไปเพราะทุกคนเฉย สมมุติว่าสมัยชาติชายยึดอำนาจก็เฉยไม่มีอะไรใครโดนเนี่ยก็เฉยเพราะว่า มันไม่มีนักการเมืองที่เป็นนักการเมืองจริงๆอ่ะ ไม่มีเลย ทักษิณเนี่ยเป็นตัวแสบมาสร้างความหวัง ประชาชนมันรักเพราะเป็นคนแรกที่จุดประกายความหวัง ถามว่าประชาชนมองข้ามประชาชนเขาไม่ข้าม ประชาชนเขาไม่ข้ามครับ แล้วทักษิณก็เชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังรักอยู่ก็รักไป ก็รอประชาชนครับประชาชนไม่เอาเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่เดียวครับ ต้องมาพูดให้ประชาชนรู้ว่างานปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องของพวกท่านทุกคน ไม่ต้องไปถามว่าทักษิณสู้ไม่สู้ช่างแม่มัน ไม่ต้องไปถามว่าผมหรือสมศักดิ์สู้ไม่สู้เป็นเรื่องของคุณครับเป็นหน้าที่ของคุณหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็เฉยๆจบ ถ้าคุณคิดว่านะปล่อยอย่างนี้ต่อไป ลูกหลานคุณจะดีขึ้นมีอนาคตก็ปล่อยต่อไปดิ ผมว่าพูดนี่ผมไม่ได้เดือดร้อนกับคุณนะคุณจะสู้ก็ช่างคุณไม่สู้ช่างคุณ ถามว่าเป็นหน้าที่ของคุณไหม ถ้าเป็นก็ช่วยกันครับ จะทำยังไงไม่ต้องถาม
อาจารย์สมศักดิ์เจียม
ผมไม่รู้จักคุณ
แย้งมาว่าการที่บอกว่าให้เรื่องเจ้าเนี่ยให้ประชาชนสู้ไปไม่ต้องเรียกร้องทักษิณเนี่ยแต่ผลประโยชน์ที่เกิดจากการสู้กับเจ้าของประชาชนทักษิณได้รับประโยชน์เนี่ย นี่สะท้อนลักษณะ
เดี๋ยว
elitism
คือมึงพูดตรงๆมึงอย่ามาใช้ศัพท์กับกูภาษาอังกฤษนั้นมึงไม่ได้เก่งกว่ากูหรอก
คือ ชนชั้นนำนิยม มากๆคือคุณ sanamluang ในที่สุดแล้วไม่ได้มีอุดมการณ์ประชาธิปไตยอะไรเลยเพียงแค่
มันส่อให้เห็นว่ามึงอ่อนภาษาไทย
อ้างอุดมการณ์ประชาธิปไตยเพื่อให้ elite คนใหม่ได้ขึ้นครองอำนาจแทนเท่านั้น
ไอ้ทฤษฎีเฮงซวยแบบนี้นะมันไปเข้าข้างไปเข้าตีนเขา มึงจะสู้ไปเต็มที่แล้วสู้ไปก็มีคนใหม่
เอาสิ
เฮ้ย
ซึ่งมันไม่ดี
พี่ชอนลั่น
ไอ้ทฤษฎีส้นตีนแบบนี้นะเตะหมูเข้าปากหมา
ครับ
มึงทำหน้าที่มึงสู้มาก่อนกูยอมรับว่ามึงสู้แต่ทุกวันนี้ที่มึงพูดเนี่ยมันเป็นเหยื่อนะมันเข้าทางเขา
หมายถึงว่ายังตรวจสอบเจ้าไม่ได้อย่าเพิ่งมานั่งตรวจสอบทักษิณอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ หมายถึงว่าสู้ไปก็อีลีทคนใหม่คนเก่าพ่อมึงอะแล้วสู้ไปทำไมมันกบเลือกนาย ทฤษฎีนี้เราสร้างให้ประชาชนเข้มแข็งให้ประชาชนรู้ว่า ทักษิณได้ประโยชน์ไหมได้ครับเพราะเขาเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเขาเป็นเหยื่อคนหนึ่ง
ครับ
ทุกวันนี้ไผ่ไฟเย็นใครต่อใครนะถ้ามึงชนะ
ไผ่ไหน
ไผ่ไฟเย็น
ไม่มีนะ
ไม่มี
ไผ่อะไรวะ
ไผ่ดาวดิน
ไผ่เอาดินะ
ไผ่ดาวดิน
ไผ่ไฟเย็นเดี๋ยวไผ่เขาเดือดร้อนหรอก
เดี๋ยวน้องมาโดนกันอีกว่าลุง
ไปบอกความจริงทั้งหมดเลยไผ่ดาวดินขอโทษคุณไปไอ้กรมนมึงแก้ด้วยนะตะกี้ที่พูดผิดนะเว้ย เดี๋ยวกลายเป็น ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ ใครจะได้รับประโยชน์นะมันได้ทุกคนไอ้จ่านิวก็ได้ประโยชน์ คนที่ติดคุกติดตารางทุกวันนี้นะสมยศก็ได้ประโยชน์ ใช่ไหม ประชาชนที่ตกงานเด็กอาชีวะที่เรียนจบออกมานะฐานการผลิตก็จะย้ายกลับก็จะได้ประโยชน์ ทักษิณได้ประโยชน์ไหม
ที่สุด
ความเป็นธรรมกลับมาเขาก็ได้ประโยชน์แล้วมันยังไงมึงก็ได้ประโยชน์ไอ้สมศักดิ์แล้วมึงคิดจะกลับฮะ
ก็คือถ้าบอกว่าการที่เขาถูกกระทำเนี่ยไม่เป็นธรรมยังไงก็ต้องละการวิจารณ์ไว้ก่อนหรือยังไงหรือว่า
อยากอยู่ปารีสอะ
ให้ไปวิจารณ์แต่ฝ่ายตรงข้าม
อะไรนะละอะไร
ละการวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบในขบวนที่ถูกกระทำกันเองก่อนแล้วค่อยไปทีหลังหรือยังไงครับ
ไม่ใช่กูถามว่ามึงจะพูดไปเพื่ออะไรมึงเอาประโยชน์อะไร มึงพูดแบบนี้เท่ากับทำลายการต่อสู้เอ้ยอย่าไปสู้เลยไอ้ทั้งสู้ทั้งเสียประโยชน์อีลิทคนเก่าคนใหม่แม่งเกิดเป็นประธานาธิบดีเกิดเป็นเผด็จการทำไม
ไม่เพื่อยืนยันว่าขบวน
ไม่ต้องยืนยันคนอย่างสมศักดิ์นี่เราไม่รับเข้าขบวนครับ
ที่สู้ไปเนี่ย ก้าวไปไกลกว่าเรื่อง elitism
เราไม่รับคือมันมากเรื่องมันไม่มีวินัย
ของฝ่าย ลัทธิ ตัวบุคคลนิยมของฝ่ายเจ้าไงครับ
คือต้องถามก่อนว่าอาจารย์สมศักดิ์เขาอยากจะเข้าอยู่ในขบวนไหม
การต่อสู้ ฮะผมไม่รับถึงมาผมก็ไม่รับ
ต้องถามก่อน นั่นแหละคือต้องถามก่อนว่าคุณสมศักดิ์เจียมเขาอยากจะเข้าใน
สมัครขบวน
มึง
ขบวนการของลุง
ได้ที่ไหน
ไม่ต้อง
ไหม
กูบอกมึงไม่ต้องกูไม่ถามแต่กูไม่รับ เพราะว่าการต่อสู้ต้องมีวินัยประชาชนพี่น้องที่รักทั้งหลายครับถ้าเจอคนอย่างสมศักดิ์มากเรื่องมึงอย่าไปคุยกับมัน
อ้าวถ้าอย่างนั้น
มันเสียเวลาชีวิตมีจำกัดผู้ที่อาจจะตายก็ได้นะมึงจะมาเถียงกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ลุงยังไปเอาข้อมูลเขามาใช้จัดรายการตั้งเยอะตั้งแยะ
อันนั้นมันเมื่อก่อนครับคุณมีคุณอุปการผมพูดถึงเมื่อก่อนโอเคดีแต่วันนี้มันผิดก็คือผิด
อ๋อครับครับ
วันนี้มึงจะก้าวข้ามมึงก้าวไปดิกูก็ไม่ได้ว่ามึงเก่งมึงก้าวไปเลย
ฮะ
กูไม่ก้าวข้าม เพราะว่ากูต้องการความถูกต้อง กูต้องการประชาธิปไตยครับถ้ามึงไปดูนะประธานาธิบดีอเมริกามันดีทุกคนนะบ่ะแต่ละคนก็มีเรื่องเหี้ยเหี้ยกว่าทักษิณเยอะเลย มันมีเรื่องเหี้ยกว่าเยอะครับไอ้บุตรนี่นะแม่งปั่นหุ้นจน ไอ้บุตรคนลูกเนี่ยนะทุกคนก็รู้ครับ แต่มันมาเป็นก็เป็นโอเคก็จบ มัน balance นะมึงจะเอาอะไรกับคน
ครับ
check and balance นะก็คือว่ามันทำนี่ได้นั่นได้มัน ก็ชั่งน้ำหนักกันไป มึงจะเอาประเภท อย่างนั้นเนี่ยนะ มันไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นการศึกษาเอาข้อดีคนมาศึกษาว่าเขาทำอะไรมึงจะทำอะไรต่อมึงมานั่งตินั่งจ้องนะ กูว่ามึงไม่โง่มึงก็บ้าแล้ว
เขามองเป็นเรื่องเศร้าไงแกก็บอกว่าสิ่งที่น่าเศร้าคือคนระดับมวลชนคนระดับพวกที่เชียร์การล้มเจ้าออกมาด่าเจ้าออกมาบั่นทอนกำลังเจ้าเนี่ยแล้วหลายคนโดยเฉพาะระดับชาวบ้านเนี่ยถูกจับ112แหลกแต่คุณทักษิณเอง
มึงก็ไปโทษคนจับที่
ไม่ต้องทำอะไรพวกนี้ไม่มี vision ทางด้านนี้
ไม่มีใช่ ทักษิณเองยังโดน112 vision เตี่ยมึงไงฮะ
โดนคดีสมุดปกขาวแต่กับ
คือ มึงพูดแปลกๆนะกูถามมึงนะ
วัชระเพชรทองไปแจ้งผมจำได้เดี๋ยวโดนอยู่คดีหนึ่ง
โดนทั้งหมดแหละครับ ผมถามคุณเขาไม่ได้เก่งเท่าคุณสมศักดิ์คุณสมศักดิ์ยังโดนเลยคุณสมศักดิ์ไปพูดซึ่งไม่เกี่ยวเลยนะ คุณจักรภพไปพูดก็ไม่เกี่ยว จักรภพที่ไม่ได้เกี่ยวเลยจักรภพเรื่องระบบอุปถัมภ์ โดนฮะ
ครับ
ซึ่งงงมากระบบอุปถัมภ์มันเป็นเขาเรียกว่าทฤษฎีบทแรกของหลักบริหารมีระบบอุปถัมภ์กับระบบคุณธรรมฮะใครๆเรียนก็มีทฤษฎีเนี่ย สมยศไปพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ซึ่งเป็นเรื่องของ The King Never Smile ซึ่งเป็นเรื่องพื้นๆไม่ได้พูดถึงใครติดคุกทุกวันนี้ยังไม่ได้ออก ดาตวิโดบอกว่า เซ็นยึดอำนาจ18 ครั้งก็จริงติดคุก ไม่รู้ออกหรือยังเห็นได้ข่าวว่าออกแล้ว ติดมากี่ปี10 กว่าปี ไอ้เรื่องแบบนี้นะมันเป็นเรื่องที่ว่า สังคมเป็นอย่างนี้นะ สังคมที่อยู่ต่อหน้าเป็นอย่างนี้ แล้วมึงไปพูดว่าทักษิณไม่ล้มเจ้ามึงไร้สาระกูมึงนอนเส้นว่ะผิดเวลา
ตกลงคุณลุงคิดว่าทักษิณล้มไหม ผมย้ำอีกรอบหนึ่ง
ไม่ต้องล้มเจ้ามันนอนอยู่แล้วอย่าล้มหาเลยถามแปลกๆเจ้ามันนอน
อ๋อ นอนอยู่ครับ
เพราะประเมินอย่างนี้หรือเปล่าเลยใช้วิธีการดีลแทนไม่มี
แช่ฟอร์มาลีน
vision มาทางแบบลุงเนี่ยหรือว่าให้การสนับสนุนทางลุงแบบเต็มรูปแบบอะไรยังไงเนี่ย
ผมถามคุณนะ มีคนคิดจะฆ่าคุณนะ ชื่อพันลบปิ่นมณี มันคิดจะฆ่าคุณหลายครั้งไอ้จ่ายักษ์ฮะไปวางระเบิดร้อยโทอะไรชนะชัยอะไรนั่นนะไปวางระเบิด คนที่รับผิดชอบในการทำก็คือพันลบปิ่นมณี ตอนหลังพันลบย้ายอยู่กับทักษิณออกมาแฉเรื่อง7 คนประชุมที่บ้านในปี กูถามว่าคนอย่างทักษิณมันจะมีสักกี่คนวะ คนคิดจะฆ่ามันนะมันเอาไปเป็นลูกน้องคิดดูมันมีไหมฮะ มันปฏิปทอขนาดนั้นนะ
ก็เขาต้องการดีลไง
ก็มันดีลทุกเรื่องอะไรคือหมายถึงว่า ใครก็ตามนะเสแดงก็ยังเสแดงก็ต้องยอม
แล้วการดีลมันคือการเปลี่ยนระบอบเหรอครับ
สมัครนะสมัครที่เจ้าเดี้ยเลยนะ ทักษิณก็ยอมให้เป็นนายก
แล้วตกลงการดีลมันคือการเปลี่ยนระบอบเหรอครับแล้ว
ไม่ใช่การ
ถ้าสุดท้ายดีลสำเร็จแล้วมันจะไม่ได้เปลี่ยนแล้วจะทำไง
ถ้าสุดท้าย
ผมบอกนะ
เดี๋ยวสมมติ
คุณลุงจะสู้ต่อไหม
ผมบอกคุณถ้าผมเลือกได้นะทักษิณมึงอยู่อย่างเดิมอย่ามาเปลี่ยนกับกู มึงอย่าเปลี่ยนระบอบ
เอาอย่างเงี้ย
อย่างนี้ครับลุงนิดนึง
อันนี้สมมุติเลยนะ
อยู่เฉยๆอย่าเปลี่ยนกูจะเปลี่ยนเอง
อันนี้สมมุติเลยนะสมมุติทักษิณกลับมาเป็นใหญ่ภายใต้รัชกาลที่ 10 แล้วคุณลุงจะสู้เพื่อล้มระบอบต่อไหม
เขาต้องมีดีลกัน
แล้วถ้าเกิดคุณลุงสู้เพื่อล้มระบอบแล้วเขาเอาคนมาไล่ยิงคุณลุงตายคุณลุงจะสู้ไหม หมายถึงทักษิณสั่งให้คนมาเก็บคุณลุงอ่ะ
ถ้าเขาดีลต่อกับระบอบในยุครัชกาล
ถ้าเขาดิวสำเร็จอ่ะ
รัชสมัยถัดไป
ถ้าระบอบเป็นที่ผมก็สู้ต่อ
อ้าว
แล้ว
หมายถึงว่าลุงพร้อมจะสู้กับคุณทักษิณภายใต้ระบอบนี้เหรอ
แล้วคุณจะด่าทักษิณไหมตอนนั้น เดี๋ยว
ก็
สู้ต่อแล้วจะด่าทักษิณไหม
ผมก็สู้ต่อเพราะว่า
แล้วจะด่าทักษิณไหม
คุณสมมุติ ด่า
อ้าว
จริงดิ
เฮ้ย
จริง ผมไม่ได้ด่าผมจะไปฆ่ามันเลย
แต่ต้อง
คุณสมมุติในเรื่องที่มันไร้สาระ
ให้ถึงระดับนั้นก่อนใช่ไหมครับ
คุณสมมุติว่าสมศักดิ์ไปดีลกับพระบรมแล้วไปร่วมกันผมยังเชื่อมากกว่าอีก
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละคือผมสมมุติไง
ผมก็สมมุ
ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงคุณลุงจะเป็นอย่างนี้โอเคเข้าใจ
อ๋อ
ติว่าสมศักดิ์ไปอยู่กับพระบรมนะ
อันนี้ยืนยันกับทางอาจารย์สมศักดิ์เจียมไว้เลยนะครับ
กูฆ่ามันทั้งคู่ทั้งไอ้สมศักดิ์ทั้งพระบรมอ่ะ
เป็นการยืนยันนะครับ
จะ defend อยู่ฝั่งที่ไม่ร่วมดีลกับระบอบ
ถ้ามันเป็นระบอบอย่างนี้นะทักษิณหรืออุดรหรือขอนแก่นแล้วแต่ไม่เอานั่นแหละ ถ้าเป็นเผด็จการนะครับ ไอ้คุณสมมุติไปเถอะนะมันไม่เป็นไรหรอกคุณสมมุติว่าพรุ่งนี้โลกจะถล่มก็สมมุติได้
ครับ
แต่สิ่งที่มันเกิดคุณจะต้องดูที่สาเหตุคุณอย่าสมมุติเพ้อเจ้อแบบนี้ คุณต้องดูนะครับว่าทักษิณมันมาเพราะประชาชนเขาเลือก
ฮะ
ไม่ต้องพูดถึงว่าผู้คุณไม่ได้เลือกอยู่แล้วสวทุกวันนี้มันบอกว่าสวเสนอชื่อได้เนี่ยนะ ทุกวันนี้มันล็อกไปแล้วว่าจะใครเป็นถึงมึงเลือกไงก็ไม่ชนะเขามึงพูดทักษิณผมว่ามันเลอะเทอะว่ะ คือมึงไม่มีสิทธิ์มึงไม่ต้องไปพูดหรอกไม่มีสิทธิ์อยู่แล้ว ทุกวันนี่นะมึงระวังตัวดีๆนะไม่ว่าวัชโรไทยหรือใครต่อใครเลยไม่รู้แม่ง พรุ่งนี้จะตายหรือเปล่ายังไม่รู้
คือยังไงลุงขอยืนยันว่าถ้าสมมติในการเปลี่ยนรัชสมัยเปลี่ยนระบอบยังไงลุงยังยืนยันอยู่ว่าลุงจะเปลี่ยนระบอบเหมือนเดิม
ระบอบเหมือนเดิม
ไม่ว่าคุณทักษิณหรืออะไรจะไปอยู่กับระบอบใหม่หรือยังไง
แต่ถ้าเกิดทักษิณอยู่ข้างระบอบก็จะด่าด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ถ้าระบอบเป็นทรราชแบบนี้นะก็ต้องเจอถ้าเป็นเผด็จีการทหาร
ถ้าระบอบยังม อยู่ยังไม่เปลี่ยนระบอบแต่ไม่เป็นทรราชแล้วยังไงเนี่ย
ฮะ
ถ้าเกิดเปลี่ยนระบอบ
ถ้ายังอยู่แต่ไม่เป็นทรราชแล้วมีคุณทักษิณอยู่แล้วยังไง
เฮ้ยถ้ายังอยู่แต่ไม่เป็นทรราช
ระบอบหมายถึงว่านะข้อที่หนึ่ง กษัตริย์จะต้องไม่คุมทหาร กษัตริย์จะต้องไม่คุมศาล คือกษัตริย์อยู่ใต้กฎหมายถ้าผิดก็คือโดนยิงเป้า
อืม
กษัตริย์จะทำผิดแล้วถ้ายิงก็โอเคมึงใครเป็นกษัตริย์ก็ไม่เกี่ยวกับผม
อ๋อ
แต่ถ้ากษัตริย์ยังคุมทหารนะทหารมีอำนาจเหนือรัฐบาล องค์กรอิสระตัดสินสภาหรือตัดสินรัฐบาลที่ประชาชนเลือก ผมไม่เอา
โอเค
ก็เท่านั้นเองระบอบก็คือว่าตัวบุคคลเนี่ยอยู่เหนืออำนาจทหาร
ยืนยันว่า
สมมติว่าเอาอย่างนี้แล้วกันทักษิณกลับมาแล้วทักษิณเปลี่ยนระบอบ เปลี่ยนเป็นเกาหลีเหนือเนี่ยผมก็ล้มทักษิณต่อ
อ๋อก็คือ
อ๋อคือสนใจมากกว่าใช่ไหม
ไม่ต้องกษัตริย์เอาทักษิณมาเป็นประธานาธิบดี
ขอแค่มาจากประชาชนและตรวจสอบได้ด่าได้
ก็เท่านั้น
อืม
ประชาธิปัตย์จะเป็นก็เป็นครับไม่เป็นไรผมก็กลับไปเป็นพลเมืองถ้าอภิสิทธิ์ชนะนะอภิสิทธิ์ปรับปรุงตัวดีเก่งมากเลยไปจบฮาร์วาร์ดได้ที่หนึ่งนะกลับมาปุ๊บ
อืม
ฮะ
ทุกคนโอเคผมก็เลือกก็กลับไปอย่างเดิม
อืมอืมอืม
ขอให้มันมาจากประชาชนมีวาระตรวจสอบจบ
โอเค
4 ปีใครแพ้ชนะจบ
ครับ
อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ
ห้ามยึดอำนาจ
อันนี้ประกาศไว้ชัดเจนเรา ก็
ก็เท่านั้น
คืออาจารย์สมศักดิ์มีมาต่อนะครับบอกว่าไว้ใจไม่ได้หรอกครับว่าคำของสนามหลวงที่อ้างว่าระบอบยังอยู่แต่ทักษิณได้กลับแล้วจะสู้ต่อคือขนาดนั้นอะไรขนาดตอนนี้นะเรื่องอะไรที่
นี่
คือผมบอกกับคุณนะ
ทักษิณผิดชัดๆยังไม่กล้าวิจารณ์เลย
ผมบอกกับคุณว่า
แล้วตอนนั้นจะยอม
สมศักดิ์นะเขาช่วยในการฝึกสมาธิให้เราสามัคคีกันมากขึ้น
อ่า
สมศักดิ์นี่มันเป็นตัวซ้อม
ไปได้
เหมือนกับว่ามันคอยมาแย่ว่า เอ้ยสู้เหรอ
จริงๆผมก็คิดเหมือนอาจารย์นะว่าเขาอาจจะมาเช็ค
มั นเป็นตัวดี
เช็ครูปการจิตสำนึกอะไร
รูปการจิตสำนึกของเรา
ต้องขอบคุณอาจารย์สมศักดิ์อย่างมากถ้าผมเป็นสมศักดิ์ผมไม่กล้ามาหรอกเพราะคนมันด่าเยอะ อันนี้แสดงว่าท่านบรรลุแล้วนะ ท่านบรรลุแล้ว
ผม
นอกจากจะโดนลุงสนามหลวงด่าแล้วยังโดนแฟนหน้าซีบอกด่าอีก
ไม่ผมต้องขอ
สมศักดิ์นี่ก็เป็นผู้เสียสละอีกคนนึงนะ
ไม่ใช่ผมต้องขอเตือนบรรดาญาติโกโหติกา อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย โปรดฟังอาตมาด้วยนะ อย่าไปมีอารมณ์ เพราะว่าที่นั่นนะมันเป็นเพียงการแสดง
ครับ ใช่เป็นการแสดง
เขาต้องการมาช่วยเราเพราะเห็นแล้วพูดวนไปวนมา เขาก็เลยต้องการมาตั้งโจทย์เพราะฉะนั้นพระท่านว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด
โอ้ย
สมศักดิ์ไม่มีไฟเย็นไม่เกิด
โอ้
เฮ้ย
ย
ต้องขอโทษอาจารย์ผมแซวอาจารย์เล่นนะ ถึงผมจะไม่เคยเจอหน้าอาจารย์นะแต่ผมก็ประทับใจมาก
ถามจริงๆแล้วลงสนามหลวงเจอหน้าอาจารย์สมศักดิ์จะชกเหมือนพี่จรัญไหม
ไม่
ไม่ใช่เขาไม่ได้ชกกัน
ผมว่าไม่มีทางครับผมเชื่อว่าจะสนิทสนมกันดี
ใช่ใช่
ผมก็คุยกับจรัญบ่อย
ผมถามเอาฮาผมถามเอาฮา
ครับแล้วก็
จรัญบอกว่ายังไงคุยกับเขาดีๆหน่อยเพราะเขาก็ไม่ค่อยมีคนคบเท่าไหร่แล้ว
แหมเฮ้ยเขาคบกันสนิทดีกับอาจารย์จรัญโห
เขายังสนิทกันดีครับ
อันนี้ผมพูดเล่นนะพี่จรัญเขาไม่ได้พูดหรอกสมศักดิ์อย่าไปว่าพี่เขานะ
แหม
ผมพูดเล่น
แหมก็คนยุคนั้นกันมาด้วยกันนะก็ได้ไงก็
นะผมพูดเล่น
คือคนฟังก็อย่าไปซีเรียสนะครับ
ครับ
โอเค
คือคนฟังก็อย่าไปอินนะครับก็คือตรงนี้เป็นการแลกเปลี่ยน
ไม่อินอะไรนี่
ครับ
คือมันอย่างนี้ มันเป็นการสะกิดทำให้เราเนี่ยหนักแน่นมากขึ้น ปัญหาหนึ่งนะครับที่เราจะเจอเนี่ยนะ เมื่อถึงวันเวลานั้นวันนอนั้นนะมีเรื่องเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีคำถาม อาจารย์สมศักดิ์แกสร้างคุณูปการมาสารคือแกถามไว้ล่วงหน้า
ครับ
ว่าอย่างนั้นงี้งั้นงี้งั้นงี้นะ
แกเป็นห่วง
แกเป็นห่วงเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ต้องสัมมนาคุณความเป็นห่วงคือพูดให้มันชัดเจน
ครับ ครับ
บางครั้งความชัดเจนเนี่ยบางทีมันออกลักษณะเป็นลูกทุ่งไปหน่อย
ไม่แกใช้ภาษาเทพไงบางทีเราก็สื่อไม่ถึง
อ่า คือเราใช้ภาษาบ้าน
เราไม่ถึง เราก็ใช้ภาษาเทพโพงาม
ๆเอ้ย
ครับก็คุณลุงฮะอีกตั้งอีก 5-6 วันจะได้พบพี่น้องอีกครั้งหนึ่งก็คุณลุงทิ้งท้ายไปหน่อยครับ
ฮะ ครับ
ว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในคืนนี้
และสมัยหน้า จะเป็นรูปแบบแบบไหนเราจะพบสังคมดำมืดหรือสว่างจ้า
คือ ราชวงศ์จักรีปีศาจเนี่ยนะ คือคำว่าจักรีเนี่ยต้องเข้าใจจักรีก็คือผู้ถือจักร
อย่างสำนวน
จักรนี่เป็นอาวุธใช้ประหารตัดคอนะครับ
ไม่ใช่ซิงเกอร์หรอครับ
ไม่ใช่จักรเย็บผ้า จักรนี่มันเย็บผ้าไม่ได้นะพี่น้องนะมันใช้ตัดคอ
ครับ
เหมือนกงจักรเวลาเราดูรถทหารเนี่ย
อ๋อครับ
มันเป็นอาวุธ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะเป็นยุคปัจจุบันแต่มันก็ยังใช้วิธีการอย่างนั้นอยู่ สังเกตจากคสช.ใช้มาตรา 44ทุกวันนี้นะครับ ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเสื้อแดงผมเป็นห่วงเจ้าของรีสอร์ทโดนเลื่อชิบหายคุณคิดดูกี่ร้อยล้าน ชาวของเจ้าเขาจะอยู่ยังไง 40-50 แห่งมันลื้อหมดนะ จะอยู่กันยังไงครับผมเป็นห่วงพระ สายธรรมกายเนี่ย เล่นเจ้าวาดไม่ได้ไปเล่นรองเจ้าวาดเล่นอุบาสกอุบาสิกาที่ไปขัดขวางเนี่ย ดีไม่ดีตามไปเล่นถึงคุณบุญชัยเบญจรงคกุลของผมเนี่ย ผมเป็นห่วงคนที่ไม่ได้ยุ่งการเมืองนะไม่ใช่เสื้อแดง จะอยู่กันยังไงครับ คุณเล่นกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ แต่ในมุมหนึ่งนะ ผมมองไม่เห็นครับว่าเราจะได้รับความเห็นอกเห็นใจ จะดีลจะคอมโพรไมซ์จากเสียหรือจากใครก็แล้วแต่ผมไม่เชื่อว่าจะมีนะ ผมไม่เชื่อว่าจะมี ผมไม่เชื่อว่าเขาจะประนีประนอมนะครับ เพราะอะไรครับ คนที่สร้างอาชญากรรมไว้มันมีแต่กลัว เหมือนรัชกาลที่9ยิงพี่ชายเขาเนี่ย เขาไม่ได้สารภาพเอาคนบริสุทธิ์ไปประหารให้ร้ายคือทำชั่วหนักเข้าไปอีกเพื่อปิดบังความชั่วของตนเอง คนที่ทำชั่วมักจะทำชั่วเพื่อปิดบังความชั่วปิดบังการกระทำผิดนะครับ ไอ้จะไปรับสารภาพอะไรเขาถือว่าเขาเป็นเทพ เขาไม่สารภาพเขามีแต่พวกเราที่เป็นฝ่ายผิด เราไม่ผิดเขาให้เราสำนึกผิด ให้เราสารภาพให้เราไปประกันตัว เพราะฉะนั้น เขาได้เลือกทางให้เราแล้วอะ ผมคิดว่าคนที่เคยไปเจรจาไปดีลนะเขาเลิกดีลไปนานแล้ว แต่เขาจะไม่บอกหรอก เขาจะไม่พูดเขาจะไม่แสดงครับ เพราะการเสวนาการแสดงต่อคนพาลมันไม่มีประโยชน์ เหมือนกันครับเราก็เหมือนกัน ไม่ต้องไปแสดงให้เขาเห็นว่าเราคิดยังไง มันได้เวลาลบแล้วครับพี่น้องมันเป็นเวลาลบไม่ใช่เวลาเจรจานะครับ ลบสถานเดียวครับพี่น้อง ไม่อย่างนั้นแล้ว เราจะไม่ได้รับความเป็นธรรมความเป็นธรรมมันเกิดจากมือของเราครับไม่ใช่เกิดจากความเมตตาของเขา ขอบคุณครับ
ครับ
ครับก็ขอบคุณลุงสนามหลวงนะครับ
ขอบคุณลุงสนุกมากครับ
ยังคงย้ำนะรบเถิดอรชุนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับ
ก็ ไว้มาพบกันกับลุงสนามหลวงได้สัปดาห์หน้านะครับ
ครับ ครับก็
พรุ่งนี้
แต่ว่าพรุ่งนี้ยังมีรายการหมายเหตุจากเขตงานที่ลุงสนามหลวงจะ
ครับ
ของ
จัดร่วมกับผมแล้วก็
ครับ
คุณปลอด
สหายยังบัตรนะครับ
ครับผมครับผม
พูดถึงเรื่องในป่านะครับ
ครับผมก็สักครู่ครับพบกันช่วงร้องรำทำเพลงครับ
ครับผม
ไฟเย็นพบประชาชน
กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรับร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสุวรรณของเรา กี่ลมฝันที่พัดละอองโปรยอ่อนมาในกรงขังคงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรับร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนปลุกผู้คน ปลุกฝันสุวรรณของเรา ที่ลมฝันเลยมาแล้วเว้ย